สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์หรือในชื่อก่อนหน้านี้ก็คือสถานีกลางบางซื่อ เป็นสถานีรถไฟหลักในเขตจตุจักรกรุงเทพมหานคร ถูกตั้งเป้าให้เป็นสถานีรถไฟหลักแห่งใหม่ของประเทศไทย ทดแทนสถานีรถไฟกรุงเทพหรือว่าหัวลำโพง ซึ่งจะมีการยกเลิกสถานีหัวลำโพง กลายมาเป็นรถไฟฟ้าชานเมือง หรือว่ารถไฟฟ้าสายสีแดง ซึ่งสถานีนั้นตั้งอยู่ใจกลางศูนย์คมนาคมพหลโยธิน ในพื้นที่แขวงจตุจักร ใกล้กับศาลเยาวชนและก็ครอบครัวกลาง รวมทั้งบริษัทปูนซีเมนต์ไทยจำกัดมหาชน ถือเป็นสถานีรถไฟกลางที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีชานชาลามากถึง ยี่สิบหก ชานชาลา และเมื่อเปิดให้บริการครบทุกเส้นทาง สถานีแห่งนี้จะเป็นจุดเชื่อมต่อการเดินทางของระบบรางที่สำคัญที่สุดของประเทศไทย และภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้สถานีรถไฟกรุงเทพอภิวัฒน์เป็นชื่อที่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สิบ ทรงกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานให้เป็นชื่ออย่างเป็นทางการของโครงการสถานีกลางบางซื่อ ซึ่งหมายถึงความเจริญรุ่งเรืองอย่างยิ่งแห่งกรุงเทพมหานคร สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์เปิดใช้งานอย่างไม่เป็นทางการในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อเป็นศูนย์ฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า จากนั้นได้มีการเริ่มทดลองในการบริการให้รถไฟชานเมืองสายสีแดง ในวันที่ สอง สิงหาคม ก่อนที่จะเริ่มบริการเชิงพาณิชย์ในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน และเริ่มให้บริการรถไฟระหว่างเมืองในวันที่ สิบเก้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์เปิดให้บริการเต็มรูปแบบ จะรองรับรถไฟทางไกลของการรถไฟแห่งประเทศไทยทุกเส้นทาง รวมทั้งชานเมืองสายสีแดง รถไฟฟ้าความเร็วสูงทุกเส้นทาง รถไฟเอราวัณ และรถไฟแอร์พอร์ตเรลลิงก์รวม ยี่สิบสี่ ชานชาลา ซึ่งยังเชื่อมกับรถไฟฟ้ามหานครสายเฉลิมราชมงคลของ การรถไฟแห่งประเทศไทย และยังเป็นส่วนหนึ่งของโครงข่ายระบบรางมวลชน คุนหมิงสิงคโปร์ รวมทั้งเป็นเส้นทางที่เดินทางจาก คุนหมิงประเทศจีนไปยัง สถานีรถไฟจูล่งตะวันออกหรือประเทศสิงคโปร์ ซึ่งสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์จะทำหน้าที่เป็นชุมทางในการเปลี่ยนถ่ายระหว่าง กรุงเทพลาวจีน และกรุงเทพมาเลเซียสิงคโปร์ในอนาคต